เกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ
ดีจริงจริงนานๆจะเจอต้นมีมีสองต้น
อันนี้คือกระรอกนะครับที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของโกโก้นะครับ
แต่ดูดูยอดไม่ออก อ่า ผมดูไม่ค่อยออก แต่ว่า
ผมได้พาสมาชิกเกษตรกรที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เขาบอกว่า ไอ้ใบมันใบอ่อนสีเข้ม แต่ผมก็ดูไม่ค่อยออกยังดูไม่ออก
แล้วก็มีท่านสวนท่านรองสมบัตินะครับ
นี่นี่นี่
มาดูสวนตอนนี้
นี่กระดกดีเหมือนกัน
ท่านรองสมบัติกลิ่นผาได้
อืมดี
ดักกระรอกไว้ที่เขามา กินแอบกินผลโกโก้สายพันธุ์
ปลูกมันก็จะกินธรรมชาติได้
ไอเอ็ม วัน ในสวนของท่านเป็นร้อยโลแล้วครับ ตอนนี้ท่านก็เลยดักแล้วท่านจะเอาไปปล่อย ไม่ได้เอาไปทำลายอะไรนะครับ ท่านจะเอาไปปล่อยอีกที่หนึ่งเพื่อให้เขาหาที่อยู่ใหม่
สวนใหญ่มันแดง
ไม่มาอยู่ในสวนโกโก้นะครับ
อันนี้
กระรอกกระแตเป็นศัตรูตัวร้ายสำคัญที่มากินผลโกโก้เขากินแล้วเขา
แต่อันนี้มันดีมันมันดีอยู่อย่างคือ มันไม่มีลูกให้กระรอกกิน
ข่าเจาะเข้าไป
แต่ถ้าปลูกตัวอื่นเนี่ย
ผลลูกใหญ่ๆนะครับ
ไอตัวดูดกระรอก
ผลสีออกเหลืองๆนิดๆท่าน เขาจะชอบมากเขากินเมือกหุ้มเมล็ดนะครับเขาไม่ได้กินเม็ดใน
ที่ผมขายไปแสนหนึ่งที่จันทบุรี
และเวลาเขากินเมือกไปแล้ว
ไม่ใช่ขายทั้งต้นเลย แล้วเขามาทำเอง
เม็ดเขาก็จะคายทิ้งไว้นะครับเป็นการเย้ยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่สวนไหนที่ปลูกโกโก้แล้วนะครับ
ไม่รู้ต้นเท่าไหร่ผมไม่รู้ขายยกสวนกันไปเลยมันมาดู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 แล้วมันก็บอกให้แสนสาม แสนสามแต่ผ่อนสามปีผมบอกไม่เอา
ถ้ามีกระรอกกระแตเยอะแบบนี้ควรจะ
เอาเงินสดเงินสดแสนหนึ่งบอกเอาแสนเดียวมาเลย
หากรงมาดักนะครับ วิธีการก็คือเอากรงมาดัก อีกประเด็นหนึ่งก็คือหาแมวมาปล่อยไว้ในสวน
แปดไร่
นะครับเขาอาจจะกลัวแมวนะครับ
ผมไม่ใช่แปด
แมวอย่าให้อาหาร นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะมีพวกปลาร้าเอามาแขวนไว้นะครับ
แดงไม่ทุเรียน
วิธีกำจัดนะครับ ใช้กรงดักนะฮะหาแมวมาปล่อยหรือปลาร้ามาแขวน
ไอ้คนแต่ว่าไอ้นั่นมันมันไม่ชอบนะไอ้กระรอก
นี่ก็เป็น อ่ากระรอก
มันงานเนี่ย
เป็นสัตว์ที่ชอบเจาะทำลายผลโกโก้
มันรีบไป หนอนมันเยอะแล้วก็ไป
เริ่มสุกเริ่มที่ออกมานะครับนี่ฮะผลแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ
เอาแต่ ราคานี้แต่ปรากฏว่า
เราควรจะหามาดักนะครับ
มันทำให้
ตอนนี้นะครับ
ไอ้
ผมดร.
ไอ้ไอ้ต้นไม้อื่นเรา
พัฒน์โกโก้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ได้พาสมาชิกเกษตรกรจากอำเภอสองพี่น้องอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็ท่านรองนะครับอธิบดีกรมอาชีวะนะครับ ได้มาดูสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองสมบัติกลิ่นผานะครับ
นี่ผม
อดีตรองปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
เมื่อกี้ผมขอสั่งเม็ดหนึ่งเลย
มีท่านผอ.โรงเรียนนะครับ ที่เกษียณอายุราชการแล้วสวนนี้เป็นอยู่ที่อำเภอบางระจันจังหวัด
มันนิด ที่เมื่อกี้ตกลงเขาร้อยสี่สิบ
สิงห์บุรีนะครับท่านรองสมบัติกลิ่นผาได้ปลูกโกโก้หอมสายพันธุ์
เมื่อกี้ตกลงเขาร้อยสี่สิบ
ไอ เอ็ม วัน ไว้
ปลูกไปเนี่ยไม้แดงตรงนี้
ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ผม
ส่วนนี้นะครับประมาณสามไร่ตั้งแต่ปลาย เดือนกรกฎาคมหกหนึ่งนะครับ อายุก็ สองปีสี่เดือนสองปีห้าเดือนนะครับโกโก้ออกแล้วเก็บ
อ๋อไม่หรอก มีเพื่อนผมจันทบุรีลูกน้อง
ติดผลผลิตแล้วเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ไอเอ็มวันนะครับ
ผอเนี่ย ปลูกกี่เม็ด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 หนึ่งเลยนะปีละเม็ดหนึ่งไอ้พวกพยุงพวกแดงพวกอะไรเนี่ย
คุณสมบัติเด่นของโกโก้สายพันธุ์ไอเอ็มวันปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง
มันบอกว่ามันผมบอกทำไมปลูกเม็ดหนึ่งแล้วเนี่ยผมไปดู
จะติดดอกออกผลในปีที่สองถึงสามนะครับ
เขาบอก
เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอมนะครับเป็นโกโก้ที่ตลาดต้องการ
ห้าปีผมจะล้อมแล้วก็ผมจะสักพันก็ได้มันบอก
เพราะว่าเมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอม
เออมันบอก ได้ เออผมบอก
แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอม
ห้าปีผมอาจจะได้ต้นละพัน
คำว่าตลาดบริษัท เจ พี วายขอแจ้งว่าตลาดไม่ใช่ตลาดที่เรารับซื้อจากหน้าสวนแต่ตลาดของเราก็คือต้องส่งโรงงาน
แต่เราถ้าเราทำอย่างนั้น ถ้าเราปลูกเมื่อไหร่
โรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งแล้วส่งตลาด
นี่เราถ้าเราปลูกอย่างนี้ดี
ปลายทางคือตลาดฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นสิงคโปร์นั่นคือตลาดที่แน่นอนและก็มั่นคง เพราะฉะนั้นการปลูกโกโก้ถ้าไม่มีตลาดรองรับปัญหาของเกษตรกรก็คือจะขายไม่ได้ในอนาคตข้างหน้า
ที่ไปทางหอมอ่ะ เนี่ยผมขายไปที่จันทบุรีแสนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอเอ็ม
ทั้งหมด
วัน มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดก็คือ
แต่ว่าไอ้รองผู้ว่ามาดูของผม บอกขายไปได้ไงแสนหนึ่ง
ไขมันสูงเฉลี่ยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
มันบอกต้องขายล้านหนึ่งอ่ะ
เมล็ดแห้งสะอาดและมีกลิ่นหอม
มันพูดอย่างเงี้ยรองผู้ว่าจังหวัดตราดบอกว่าของผมขายสามล้านอ่ะมันบอกน้ำมันเท่าไหร่ก็ไม่รู้
หมักแล้ว ไม่เปรี้ยวมีกรดต่ำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอมนี่คือตลาดต่างประเทศที่เรามีอยู่ก็คือมาร์คลินช็อกโกแลต
มันบอกผมขายไปสามล้านเองบอกจริงๆนะมันบอกขายไปได้ยังไงเนี่ย เราไม่รู้เรื่องเลย
มาร์คลินฟาร์มเพาะเก้าพัน
มันบอกมันขายสามล้านมันบอก
ต้นเก้าพันต้นละห้าสิบห้า บาท ปลูกเชิงเดี่ยว
แต่มันก็คงจะ
อ่า ระยะห่าง
แน่นแน่นแน่น
สามคูณสามเมตรถ้าเป็นเชิงเดี่ยว
ผมเคยไปดูเขาสวนเกษตร
หนึ่งไร่ปลูก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้น ต้นละ ห้าสิบห้า บาท ก็เป็นเงิน
อันเนี้ยปลูกแน่นกับปีต้นขนาด
เก้าพันสามร้อยห้าสิบนี่เงินลงทุนเก้าพัน
ของนั้นต้นแบบ โต
นะครับ แล้วเราเก็บผลผลิตสัญญาซื้อขายผลผลิตตามราคาเมล็ดโกโก้แห้งขั้นต่ำ
แต่ไอ้พวกนี้มันใช้ไม่ได้ เนี่ยที่มันตายเยอะเนี่ยปลูก
โลละแปด บาท เวลาตลาดขึ้นเราขึ้นลงเราลง แต่ลงจะไม่ต่ำกว่า แปด บาทนะครับ อันนี้เราอิงราคาเมล็ดโกโก้แห้งในตลาดโลก เราส่งผลผลิตให้กับมาร์คลินช็อกโกแลต
เนี่ยอยู่ในร่ม
มาร์คลินช็อกโกแลตก็จะหมักแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
ไม่มีเป็นร่มเลยเนี่ยเสียใบใหญ่ใบน้อย
แล้วก็ส่งตลาดฝรั่งเศส
แต่ไม่ใช่ร่มร้อยเปอร์เซ็นต์
อิตาลี ญี่ปุ่น และสิงคโปร์
ต้องต้องมีก็ต้องมีแดดสักสามสิบ
นี่คือตลาดที่แน่นอนตลาดที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นคำว่าตลาดไม่ใช่ตลาดที่โรง
เนี่ย มีแดดได้บ้างอย่างเงี้ยนะ
งานรับซื้อหรือว่าบริษัทประกาศรับซื้อหน้าสวน แต่เวลาหมักแล้วไม่มีตลาดส่งออก ไม่มีตลาดปลายทาง อนาคตข้างหน้าคือเจอปัญหากับเกษตรกรแน่นอน เพราะฉะนั้นของเรามีตลาดปลายทาง มีโรงงานแปรรูปที่ตั้งมา สิบเจ็ด ปี มีองค์ความรู้ มีประสบการณ์ มีเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นตลาดของเราชัดเจนมั่นคงยั่งยืน ถ้าเกษตรกรสนใจที่จะปลูกโกโก้นะครับ ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนและติดตามดูแลโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด นะครับ ติดต่อได้ครับกับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่จอง เก้าพัน ใน ปี หกสี่ ที่จะปลูกนะครับ กับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่ หรือโดยตรงกับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด อยากให้ดูต้นนี้อีกต้นนึงครับ นี่ต้นโกโก้นะครับ นี่ผมถือกระรอกมาด้วยนะครับศัตรูของ สวนโกโก้นะครับ นี่ มาดูต้นนี้ครับ ดูต้นนี้นี่นะครับ เป็นลูกสี นะฮะ นี่เขาออกอย่างนี้ ออกตั้งแต่โคนต้น นะครับ
เปิดใจขาว
โกโก้จะออกลักษณะนี้ นี่เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ออกเป็นสีม่วงนะครับ นี่เป็นผลผลิตลูกแก่ยังไม่แก่นะครับ ลูกสีแบบนี้ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ แล้วก็พอลูกนี้แก่ออกเป็นสีส้ม ถ้าเป็นสีม่วงอ่อนๆอย่างนี้ เวลาแก่แล้วจะเป็นสี อ่า สีส้มเข้มๆเลยนะครับ อันนี้เป็นผลสีม่วง อันนี้อีกต้นนึงครับ ตามเราต้องมาดูครับ
นี่ครับ
ต้นนี้ครับ
ไม่แล้วไม่ไง
ต้นนี้ครับนี่ ตรงนี้อ่าผมถือกระรอกมาด้วย อ่านี่ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน จะออกตั้งแต่โคนต้นนะครับตั้งแต่โคนต้นและออกทุกกิ่งแก่เนี่ยครับมาดูตรงนี้ครับนี่นี่นี่ตั้งแต่โคนต้น โคนต้นนี่ครับที่โคน ตั้งแต่โคนต้นเลยนะครับ ออกตั้งแต่โคนต้นและก็ทุกกิ่งแก่นะครับเราจะตัดทรงพุ่มตั้งแต่ปีครึ่งเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้ ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มีผู้วิจัยที่แน่นอนชัดเจนกรมวิชาการกระทรวงเกษตรรับรองสายพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กรมวิชาการกระทรวงเกษตรรับรองโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีเรียบร้อยแล้วเรามีศูนย์เพาะ เก้าพัน อยู่ที่เดียว เก้าพัน ออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมเท่านั้นต้นพ่อต้นแม่เดิม เก้าพัน อยู่ที่มาร์คลินฟาร์มอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่อายุต้นพ่อต้นแม่เดิมไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีและ เก้าพัน ประมาณ หกถึงแปด เดือนที่มาออกส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกบริษัท เจ พี วาย ติดตามดูแลรับซื้อผลผลิตคืนส่งมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ส่งตลาดต่างประเทศตลาดต่างประเทศคือตลาดที่มั่นคงยั่งยืนไม่ใช่ตลาดที่บริษัทประกาศรับซื้อหน้าสวนแล้วนั่นคือความมั่นคงถ้าโกโก้ไม่มีคุณภาพวัตถุดิบไม่มีคุณภาพเวลาหมักแล้วมันเปรี้ยวแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วตลาดไม่ต้องการนั่นก็คือปัญหาที่เกษตรกรจะได้พบเพราะฉะนั้นโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของเรามีตลาดรองรับชัดเจนนะครับเกษตรกรที่สนใจนะครับจอง เก้าพัน โดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดดร.พัฒน์โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ให้ดูกระรอกอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้เดี๋ยวท่านรองสมบัติกลิ่นผาอดีตรองปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจะนำไปปล่อยเขาไว้อีกสถานที่หนึ่งจะเราจะไม่ไปทำลายเขาครับนะครับเราดักไปแล้วก็ย้ายไปให้เขาที่อยู่ใหม่เพื่อไม่ให้มารบกวนสวนโกโก้ต้องขับขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านไปอย่างสูงและขอบพระคุณท่านรองสมบัติกลิ่นผานะครับที่ให้โอกาสบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มา พาสมาชิกมาดูแลสวนในครั้งนี้ครับกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับ